เราขึ้นศาลนี่เหนื่อยนะถ้าเกิดตายอ่ะ
โอ้เหนื่อยแล้ว
ยิ่งหลักฐานไม่มียิ่งเหนื่อยเลยแหละเพราะอย่างน้อยเราต้องขึ้นศาลแน่นอน ถ้าเกิดมีคนตายเนี่ยจนจะผิดหรือถูกอ่ะ ขึ้นศาลก่อนแน่นอนโดนแจ้งแจ้งคดีก่อนแน่นอน ขับรถประมาทอะไรก็ว่าไป ยิ่งหลักฐานไม่มีด้วยซวยเลย
พุกสว่างเลยหมดนี่รับงานบ่ได้ เพราะว่าเป็นหยังสาเหตุรับงานบ่ได้คือ กล้องเสีย ถ้ากล้องเสียก็ต้องแจ้งสร้างได้บาด
ตอนแรกจอมันเหมือนมันช็อตไงอ่า พอเปลี่ยนตัวแปลงไฟใหม่ก็หายแล้วเดี๋ยวลองไปใช้ดูก่อนถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ค่อยว่ากัน
มันติดติดดับดับแสดงว่า
ใช่
ตัวแปลงไฟเสีย
ใช่ครับ
ถ้าถ้าถ้าบ่เสียคือหมายความว่าไฟแดงนี่ขึ้นเนาะ
ใช่มันจะนิ่งมันจะอยู่นิ่งนิ่งมันจะไม่มีอาการช็อตถ้าเกิดว่ามันไม่ชาร์จปุ๊บ
นิ่งตลอด
มันเป็นอย่างงี้มันจะเตือนทีเตือนปิดปิดเครื่องทันที เนี่ย
ถ้าถอดปลั๊กออกดับเลยแสดงว่ากล้องเสียแล้วบ่ชาร์จแล้ว
แบต แบตกล้องมันเสียแล้ว
อ่าถ้าว่ากล้องเสียเราเกิดอุบัติเหตุ
โดนแน่นอนสองหมื่น
อ่าโดนแน่นอน
แต่ว่ามีหลักฐานอะเราถูกก็ว่าไปอย่างอาจจะ รอด แต่ถ้าไม่มีวิดีโอซวย
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่างรักหมู่คือเก่า มื้อนี้เฮาสิมาเสนอความจำเป็นของการติดกล้องและ จี พี เอส ของรถขนส่งสินค้าบ่ว่าสิแล่นในไทยหรือว่าแล่นในลาว เพราะว่าก่อนสิรับงานแต่ละเที่ยวก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ จี พี เอส และก็กล้องหน้ารถครับ หัวใจสำคัญของรถบรรทุกเลยเนาะต้องมี จี พี เอส
ใช่ครับ
ต้องมี จี พี เอส อันนี้เฮามาพ้อกันกับช่องหยังก็ช่อง F
เอฟ พี วี พลังใบ
โอ เอฟ พี วี พลังใบเกี่ยวกับบินโดรนสิ่งเนาะ
ครับ
แต่ว่า ช่อง YouTube งานอดิเรก แต่ว่างานหลักคือ จี พี เอส
ครับ จี พี เอส กล้องครับ
กล้องอืมเดี๋ยวจะให้ความรู้เกี่ยวกับอันกล้องรถบรรทุก เล็กๆน้อยๆนะ
มันก็ไม่อยาก
ปัญหาคนส่วนมากเนี่ยปัญหาของคนขับรถบรรทุกเนี่ยเนาะ เวลาเกิดอุบัติเหตุมักสิบ่ได้ save save กล้องบ่ล่ะบ่ได้ save
ใช่ครับ
ภาพไว้
จริงๆถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บอย่างน้อย memory card ต้องถอดละ
อืมถอด
หรือว่า
ถอดปลั๊กก็ได้
ใช่ถอดปลั๊กก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ถอดพวกนี้มันจะบันทึกวนทับไปเรื่อย
ครับ
พอวนทับไปเรื่อยปุ๊บถ้าเกิดว่าเราสมมติรถเกิดอุบัติเหตุปุ๊บยังขับไปได้ต่อเงี้ย แล้วเราเมมสำรองเราก็ไม่มี แล้วเราก็ยังใช้กล้องก็ยังบันทึกไปเรื่อยเงี้ยมันก็บันทึกทับไปเรื่อย
หลักฐานเขาเลยบ่มี
ใช่หลักฐานตอนนั้นก็จะไม่มี
เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ไปเกิดอุบัติเหตุในลาวแม่นบ่ล่ะ กะ มันก็ตกใจคือคือหัวหน้าว่าล่ะตกใจก็
ใช่แบบบางคนตกใจต้องตั้งสติ
บ่ได้มาถอดกล้อง
ใช่ครับ
บาดนี้เขาต้องกดคือว่าหมายความว่าของบ่แม่นว่าแต่ขนส่งเด้ฮอดหน่วยงานที่เฮาอยู่นี่จังเอทีจีเขาก็ให้แจ้งเรื่องเกิดอุบัติเหตุก่อนภายในหนึ่งชั่วโมง
อ๋อใช่ครับ
นั่นล่ะบาดนี้อันคนขับตกใจนี่บ่ได้ save กล้องไว้
ใช่บางทีตกใจ
ประกันมาเขาว่าบ่มีหลักฐานบัดนี้เพราะมันทับไปแล้วแม่นบ่ล่ะ
ใช่ครับมันกู้ยากมันกู้ไม่ได้เลย
เอาเฮาเฮาต้อง เขาต้องปิดสวิตช์ หลังจากเกิดอุบัติเหตุภายในจาก จากนาทีจากชั่วโมงถึงจะ
คืออย่างน้อยสักไม่ต้องถึงนาทีสองนาทีหรอกเกิดตึ้มอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดสวิตช์ใช่ครับ
ได้ภาพ ถอดเลยปิดเลยถ้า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 ปิดมันเป็นคือถอดปลั๊กเนาะ
ใช่ครับ
ดับสวิตช์กับบ่เศร้าเด่นเพราะว่ามันต่อตรงบ่เออเศร้าอยู่ตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาถอดปลั๊กเลย
ก็ต่อตรงพอสมมติสักนาทีหนึ่งก็ได้ให้มันประชนตึ้มมันรู้ว่าเกิดเหตุแล้วสักนาทีสองนาทีแล้วก็ได้แล้ว
อืมกล้องแต่ว่ากล้อง
ดึงออกแล้ว
นี่มันมันเป็นกล้องสมัยเก่ารุ่นเก่าอันบ่
ใช่ครับมันกล้องออฟไลน์กล้อง เอช ดี
เออกล้องรุ่นเก่าเลยแต่ว่าทุกวันนี้รถบรรทุกมักจะมีกล้องแบบหยังก็ real time
ใช่มันเป็นกล้องตอนนั้นเป็นกล้องออนไลน์ครับ
กล้องอะไร real time เบิ่งได้ตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับมันจะบันทึกไปในเซิร์ฟเวอร์คือมันจะมี mem ในตัวด้วย
ครับ
แล้วก็มันจะส่งไปเซิร์ฟเวอร์สมมติว่ามีการเกิดเหตุเงี้ย เอ ไอ มันจะจับแล้วว่าคลิปเนี้ยมันมีอุบัติเหตุมันก็จะไปล็อกไว้ในเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเกิดในเซิร์ฟเวอร์ไม่มีก็มาดูใน
อืม
mem มันจะมี mem สำรองอีกตัวนึงครับ
เขากดเลือกเลยเวลาตอนนี้เกิดเขาก็กดเอาเวลานั้นเลยเขาบ่ต้องมาหารี่อหยังคือกล้องหมู่นี่
ใช่ครับ ใช่มัน มันย้อนเลยเพราะมันเป็นระบบ เอ ไอ แล้ว
อันนี้มันที่ทับภายใน
ใช่
จักชั่วโมงเนาะผมคิดว่าประมาณ
ประมาณสามสองสามชั่วโมง
สามชั่วโมงก็ทับไปแล้ว
ใช่ครับ
อืมมิฉะนั้นแล้ว
บางทีอาจจะไม่ถึง
อ๋อ
ผมก็ยังไม่เคยลองบางทียังไม่ถึง อีกอย่างหนึ่งบางทีเวลาเราถอดเมมเงี้ยสมมติกล้องมันยังบันทึกอยู่เงี้ย ถ้าเกิดเราถอดเมมออกเลยปุ๊บบางทีไฟล์มันเสีย อ่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราจะถอดเมมกดหยุดบันทึกก่อนก็ได้ กดให้หยุดบันทึกแล้วค่อยถอดเมม
อืมถึกที่เฮาเฮาผู้ขับเฮาก็ต้องศึกษาเอาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงว่าไปนำทางเนี่ย ขั้นที่ว่าทางหน้าเฮาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเฮาสิเอาภาพออกแบบใดเอา
ก็ถ้าเกิดเราจะเอาภาพออก
ครับ
ผมแนะนำเอาไปใส่คอม
ใส่คอม
เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปใส่โทรศัพท์ได้จริงแต่พอเราใส่โทรศัพท์ปุ๊บในโทรศัพท์มันจะมีไฟล์ต่างๆพวกไฟล์ Android ไฟล์โทรศัพท์มันจะโยนเข้าเมมอัตโนมัติ
ของเฮาของเฮาเอง
พอโยนเข้าเมมปุ๊บคราวนี้
อืม เต็ม
ถ้าเกิดเราไม่ได้ format เนี่ยเราเอามาใส่ในในกล้องอีกปุ๊บ กล้องมันจะลบไฟล์พวกนี้เองไม่ได้
ครับ
กล้องมันจะลบไฟล์เฉพาะไฟล์สกุลของมันอะแล้วไฟล์วิดีโอของมันมันจะลบเองได้แต่ไฟล์ของโทรศัพท์มันจะลบไม่ได้
ผมผมเอาว่าเปลี่ยนผมบางบางช็อตผมก็อันยอมรับว่าผมโง่อยู่เรื่องกล้องนะ เพราะว่าอันช็อตที่ว่าเขาแซงแล้วปาดหน้ากันเนี่ยผมก็เอาว่าเป็นเด้
ไม่ยาก ไม่ยากไม่ยาก
อืมผมเอาว่าเป็นแต่ว่าถ้าเฮาที่ว่าเปิดรี่เฮ็ดเป็นอยู่เฮาถ่ายเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายเอาสิ
แต่ถ้าเกิดมันจริงๆวิดีโอเข้าไปดูในนี้ก็ได้แต่มันจะกดหลายขั้นตอนหน่อยมันจะเข้าไปดูย้อนดูได้ว่าวิดีโอนี้แต่ก็ต้องต้องต้องเข้าไปฝึก
มันบ่ชัด ครับ
ต้องลองกดเข้าไปมันดูได้วิดีโอ ดูย้อนหลังได้ แต่ว่าถ้าเกิดดูปุ๊บเราต้องรู้บางทีกดดูไปดูมาปุ๊บกดลบก็มี
อันนี้
แต่ก็มันไม่ยากถ้าเราถ้าเกิดเราฝึกเราหัดมันไม่ยากหรอก เออไม่ยาก
อืม ตัวนี้ตัวนี้นี่ปัญหาคือว่าเฮาแล่นรถไปตัวที่ว่าได้มาเช็คกล้อง
ง่าย
อันคือคือคือความหมายต้องเช็คกล้องอยู่แล้วแม่นบ่ถ้ากล้องเสียเขาหักเงินคนรถอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ระบบรถบรรทุกนี่ระบบขนส่งนี่
ใช่เพราะว่า เอส ซี จี เขาเข้มเรื่องไอ้
อุบัติ
วิดีโอนี่แหละ
เอ่ออุบัติเหตุทางกล้อง
เรื่องคลิปตอนเกิดอุบัติเหตุนี่แหละ
แม้กระทั่งเฮารับงานเฮาก็ต้องว่ากล้องใช้งานได้
ใช่ครับ
เฮาต้องขั้นแรกเฮาต้องเบิ่งเป็นน่ะว่ากล้องนี่มันใช้งานได้มันบันทึกบ่
ใช่ คือปกติของกล้องมันบันทึกอยู่ปกตินี่แหละ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่แบตมันเสื่อมเราก็รู้แล้วถ้าเกิดปิดที่กุญแจปุ๊บถ้าเกิดแบตกล้องมันไม่เสื่อมมันจะหน่วงเวลาไว้สิบวิกว่ามันจะดับ
ครับ
เนี่ยผมลองปิดเงี้ย ปุ๊บเห็นปะมันจะหน่วงเวลาวันสิบวิอันนี้คือแบตในกล้องอ่ะ
อืม ดี
มันยังดีอยู่แต่ถ้าเกิ้ดว่าปิดที่กุญแจปุ๊บกล้องมันดับเลยน่ะแสดงว่าแบตมันเริ่มเจ๊งละพอแบตมันเจ๊งปุ๊บคราวนี้มันไม่มีไฟไปเลี้ยงในระบบช่วงที่เราไม่ได้เปิดที่กุญแจใช่ไหมไฟมันก็ไม่ได้ชาร์จ
โอ ดับ ครับ
มันก็จะมีไฟไปเลี้ยงในระบบมันวันที่เวลามันก็เพี้ยน มันอาจจะมี
นี่
reset การ reset ค่า
ครับนี่คือการเบิ่งเบื้องต้นเนาะ
ครับ
ของคนรถ
แล้วผมแนะนำ memory card อ่ะถ้าซื้อ พยายามไปซื้อแถวร้านใหญ่ๆบูธใหญ่ๆ
ของแท้
ใช่ครับถ้าเกิดเป็นของแท้จริงๆอ่ะมันจะมีประกันให้
อืม
บางทีเราไปซื้อตามร้านโทรศัพท์บางทีเราได้เมมโทรศัพท์มาเงี้ยเหมือนเมมโทรศัพท์สเปคมันก็ใส่กล้องไม่ได้แล้วถามว่าใส่มันบันทึกได้ไหมแต่มันก็ไม่ค่อยเสถียร เพราะว่าเมมใส่โทรศัพท์บางทีเราใส่ปุ๊บถ้าเกิดเราไม่ได้บันทึกอะไรเข้าไปมันก็อยู่เฉยๆเป็นโทรศัพท์มาใส่กล้องกล้องมันจะมีการบันทึกเขียนตลอดไงเขียนข้อมูลเขียนลบเขียนลบตลอดมันทำงานหนักมันสเปคไม่ตรง
อันนี้กล้องรุ่นเก่าถ้ากล้องรุ่นใหม่นี่ก็
ใช่
ง่ายดีเนาะ
แต่บริษัท
มันเบิ่งเรียลไทม์ได้
ใช่บริษัทเขาก็มันมันมีรายเดือนไงพวกนี้กล้องออนไลน์
เอามีค่ารักษาพร้อมตัวนี้
ใช่มันมีรายเดือนเพราะว่ามันต้องใช้ซิมใช้อะไรพวกนี้รายเดือนซิมแล้วก็ค่าเช่ากล้องอีกทีหนึ่ง
อ๋อกล้องกล้องนี่มีส้มมีซิมประจำกล้องเลยตัวนี้
ไม่ไม่ใช่ผมพูดถึงกล้องออนไลน์
อ๋อ
แต่กล้องตัวนี้เป็นออฟไลน์ออฟไลน์มันไม่ต้องใช้อ่ะ
อ๋อ บ่ต้องใส่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ปัญหาคือว่าเฮาแล่นไปเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันติดดิ
ใช่
มาเช็คเบิ่งแล้วมันเป็นน้ำ
มันเป็นเพราะว่าตัวแปลงไฟครับ
อ๋อโปรแปลงไฟ
ตัวแปลงไฟมันเสีย
มัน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 เสีย
เพราะว่าตัวกล้องตัวนี้มันต้องแปลงไฟจากไฟรถยี่สิบสี่โวลต์มันแปลงแปลงเป็นห้าโวลต์
อืม
ถ้าแปลงไฟมันเสียมันก็ไม่
นี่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 กล้องนี่เขาเสียบที่จุดบุหรี่แม้กระทั่ง เสียบโทรศัพท์เขาก็เสียบหม้องเดียวกัน
มันมันหลวม คืออันเนี้ยเหมือนอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นที่เสียบบุหรี่เหมือนกัน
ครับ
ที่เสียบบุหรี่เวลาเราเสียบปุ๊บบางทีรถมันสะเทือนนะมันหลวมบางทีมันถอย
โอ้อันนี้ต่อตรงเลยตัวนี้
ใช่มันถอยปุ๊บเราก็เอาตัวเนี้ยแปลงมันต่อตรงเลยคือเอาตัวสปริงข้างในอ่ะที่ใช้เสียบ เอาบัตรกีออกเลยแล้วก็ต่อตรงเข้าสายไฟเลยคราวนี้เราปิดที่กุญแจมันก็ดับเปิดที่กุญแจมันก็ติด
อืม
ไม่มีการหลวมไม่มีการดับแล้วยกเว้นมาเสียอย่างเดียว
เสียคือเปลี่ยน
ใช่ครับ
ข้อสำคัญคือต้องทำให้กล้องเสียในเฝ้าแจ้งเจ้าหน้าที่เนาะ รถบรรทุกนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ามันมัน
เหมือน รถทั่วไปครับมันจะใช้แบบที่เสียบบุหรี่นี่แหละ
อ๋อ
ยิ่งถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นรถเล็กๆมันก็ไม่เท่าไหร่มันการสั่นสะเทือนมันน้อยไง
ครับ
มันก็ไม่ค่อยหลุด
กล้องนี่ใส่ไฟยิบตี
ฟัน
ใส่ที่สองก็ได้
ได้หมดครับแต่ว่ามันมันจะต้องมีตัวแปลงจากสมมติว่าเป็นไฟสิบสองโวลต์เราก็ต้องแปลงจากสิบสองเป็นห้าโวลต์เพื่อไปเลี้ยงกล้อง
โอ้ ครับ อืม
ถ้าเป็นยี่สิบสี่ก็ต้องแปลงจากยี่สิบสี่ไปเป็นห้าโวลต์
มันต้องต้องเปลี่ยนตัวแปลงตัวนี้ตัวแปลงเสียเนาะ
ใช่ครับ ใช่ก็ต้องมีตัวแปลงอีกทีนึง
ตัวแปลงเสียคือหมายความว่ากล้องนี่มันใส่ได้กับรถที่ยังก็ได้แต่ว่ามันอยู่กับตัวแปลงไฟ
ใช่ครับ ใช่อยู่ที่อยู่ที่อะแดปเตอร์แปลง
โอ้
มันไม่ยากครับอุปกรณ์
บ้านนี้เฮาถ้าว่าเฮาสิใส่ไฟนำรถตรงว่าหุงข้าวหุงน้ำ เขาเอิ้นว่าหยังก่อตัวแปลงไฟจากไฟ
อันนั้นแปลง
ไฟ ไฟห้าโวลต์อันนี้มันเป็นจักโวลต์ก่อนนี่
ตอนนี้มันรู้สึกว่าเป็นสิบสองน่าจะเป็นสิบสองแปลงจากยี่สิบสี่เป็นสิบสองรู้สึกว่า
สิบสอง แม่นบ่อันเดียวกันบ่
มันไม่แน่ใจแต่อันนี้ต้องดู
อันนี้เป็นตัวไหนนี่
อ๋อยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อันนี้ก็ยี่สิบสี่เด้อนี่
อันนี้ตัวนี้ก็น่ายี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เฮาต้องแปลงจากยี่สิบสี่เป็นสองร้อยถ้าที่ว่ามันเสียบไฟบ้าน
น่าจะไม่ได้แปลง อ่าอันนั้นเราต้องไปซื้อตัวเขาเรียกว่า เอ่ออินเวอร์เตอร์
เอออินเวอร์เตอร์น่ะ
ตัวแปลงไฟจากยี่สิบสี่เป็นเป็นแปลงจากไฟ เอ ซี เอ้ยแปลงจากไฟ ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี เพราะมันเหมือนไฟใช้ไฟบ้าน
อืม ทุกวันนี้อันมันบ่แพงซ้ำอันอิหยังอินเวอร์เตอร์นี่
ใช่ครับไม่แพง
เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เป็นพันทุกมื้อนี่หลักร้อยครับเนาะ
ใช่แต่ว่าเราต้องต้องเลือกวัตต์ให้มันดีครับสมมติว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเรา ร้อยห้าสิบวัตต์ก็ต้องเลือกวัตต์ให้มันเยอะๆหน่อย
เห็นคน
สมมติว่าเราจะใช้พร้อมกันเงี้ยวัตต์ก็ต้องเยอะกว่า กว่าพวกอุปกรณ์ที่เราใช้
นี่เป็นความรู้ขั้นพื้นฐาน ของคนรถที่ที่ดูแลรักษากล้องเบื้องต้นเนาะ
ใช่ครับมันไม่ยากดูว่ากล้องบันทึกบันทึกวันที่เวลาตรงไม่ตรง
อืม
ถ้าเกิดว่าวันที่เวลามันไม่ตรงเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่ากล้องมันต้องผิดปกติแล้วแหละ
คือ
หลักๆเลยเอาไว้ย้อนดูอุบัติเหตุ
อืม
อย่างน้อยประกันก็ทำงานง่าย เอ ซี จี ก็ ไม่หักตังค์เรา
ถ้าถ้ารถน้ำบ้านเถ้าแก่น้ำบ้านอาจจะบ่บ่ใช่ปัญหาเนาะแต่ว่าประกันเขาก็เบิ่ง
ใช่ครับ
เบิ่งกล้องคือเขาเป็นหลักฐานบ่ล่ะ
ใช่ประกันก็ทำงานง่าย
อืมนี่คือ
มันจะรู้ใครผิดใครถูก
ครับ
เพราะสมัยนี้มันตัดหน้าก็มีอะไรก็มีเพราะรถใหญ่มันอันตรายมากเพราะระยะการเบรกแรงเฉื่อยมันเยอะระยะการเบรกมันน้อย มันเบรกไม่ทันอยู่แล้วต้องมีการตัดหน้าเงี้ย แล้วชนเนี่ยชนหนักด้วยโอกาสตายเยอะ
นั่นแหละ
อันตราย
ไล่ยังยังในในลาวแห่งลำบากเนาะ
ใช่
ในลาวนี่
ถ้าเกิด อย่างน้อยเป็นรถเล็กยังเบรกทันไง
ในลาวนี่ขนาดถือแท้ๆก็ยัง ก็ยังได้ยอมในลังเทียเขาเจ้ามาลุ่มเพราะว่า เอ่อถ้าแม่นว่ากล้องมันดี ประกันเขากับเบิ่งหลักฐานนำกล้อง
ใช่ครับ
แต่ว่าในมือนั้นมันมันลืม คนขับอาจจะลืมมันเทปเทปภาพไว้ มันเลยทับกันไปล่ะเพราะว่ามันผ่านไปเวลาสองชั่วโมงเนาะส่วนประกันสิมามันก็เลยทับกันไป
ใช่
ประกันก็เลยว่ามันบ่มีหลักฐานว่าซั่นก็เลยให้เฮายอมว่า เฮาผิดมันก็บ่เป็นเรื่องง่ายหรอกว่าแต่ว่าถ้าเรื่องแบบว่าถึงคนเสียชีวิตนี่
มันก็เรื่องใหญ่อะ
เออลำบากยากอยู่
แต่มัน มันก็ดีมีกล้องไว้ไม่ดูเดี๋ยวเราก็ต้องคือคนรถต้องต้องคอยสังเกตกล้อง
อืม
ก่อนที่เราจะขับรถเดี๋ยวเราต้องดูกล้องนะบันทึกไม่บันทึก ตามหลักๆเลย
ครับ
ก็เนี่ยเหมือนล่าสุดอีกคันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุชนท้ายเขา กะหยิบของเนี่ยแค่แป๊บเดียวอะ แล้วก็ชนท้ายเขา
เอ่อ
แล้วก็จะมีคนมาขับแทนพอขับแทนปุ๊บกล้องมันก็ ไม่ได้มีการถอดกล้องอะไรขับไปเรื่อยกล้องก็บันทึกทับ ก็ต้องโดนหักตังค์อีก
หักหลายปานใดล่ะ
สองหมื่นครับ
ปัดโธ่เงินสะสมนี่เหียเลยตัวนี้
น่าจะโดนอะเพราะว่า
เออ
เอ ที จี จะมาหักที่บริษัท
บริษัทหาเฮาต่อ
บริษัทก็มาหักคนรถต่อ
หาว่าเฮาบ่ดูแล
ใช่
มันต้องมันต้อง อันความรับผิดชอบก็อยู่กับคนรถเครื่องหนึงเนาะ
ใช่ครับก็อยู่
คนคนรถต้องเบิ่งพื้นฐานอันใดบ่ดีก็ต้องแจ้งบริษัทถ้าบริษัทบ่เฮ็ดให้ก็ต้องค่อยว่ากันอีกเที่ยหนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขา
เหมือน เบอร์ผมอะอยู่หน้าออฟฟิศเลยมีอะไรก็โทรหาผมได้เลย
บ่เอาตกลงหัวหน้าเป็นคน
ใช่ครับ
เอ ที จี ของคือคนเอกรัฐ
ผมจริงๆผมเป็นของบริษัท จี พี เอส ตัวนี้
ตัวนี้บ่
ใช่ครับ คือ เหมือนกับ เอกรัฐอะมาเช่า จี พี เอส บริษัทผมใช้
เอามาก่อนคือเป็นบริษัททิพย์ยังเหรอ
ทิพรัตน์
ทิพรัตน์เดี๋ยวนี้เขาเลิกแล้ว
มันก็เป็นบริษัทเครือเดียวกันแหละทิพรัตน์
อ๋อเขาแบ่งกันแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
ตอนนี้ทิพรัตน์ไปดูแลหม่องอื่น
ก็ส่วนมากจะเนี่ยดูมันก็แล้วแต่ครับมันจะมีชุดหนึ่งก็ไปดูแลของพวกกล้องออนไลน์ ซี จี ก็มี
อืม
ชุดหนึ่งก็มาดูแลพวกกล้องออฟไลน์พวกนี้ก็มี
เพราะว่าบริษัทในเครือ เอ ที จี มีรถเป็นหมื่นๆคันเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแม่นแต่รถปูนนั่นนี่รถแนวอื่นก็มีรถแร่รถเหล็กรถผ้าใบมีเบิดนี่
มีเยอะรถกระดาษรถกระเบื้อง
มีเยอะครับ อืมรถน้อยๆแม้กระทั่งรถปิกอัพก็ยังมีเนาะ
ใช่ครับ
ในเครือ เอ ที จี ดีบ่ดีฮอดรถไฟบ่จักแล้วต่อไป
<laughs>
เมื่อก่อนน่ะ
มีเยอะมีเยอะ
ครับ เอาขอบคุณหลายๆครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับลังกล้อง
ครับผม
ติดต่ออันติดตามได้อยู่ในช่องนั้นเนาะ เอฟ พี วีพลังใบ
ครับ Facebook เอฟ พี วี พลังใบแล้วก็ YouTube เอฟ พี วี พลังใบไปดูโดนซิ่งกันครับ
นั่นล่ะ ครับขอบคุณหลายๆ
ครับผมผมครับ เราขึ้นศาลนี่เหนื่อยนะถ้าเกิดตายอ่ะ
โอ้เหนื่อยแล้ว
ยิ่งหลักฐานไม่มีนี่เหนื่อยเลยแหละ
นี่ข้อสำคัญของรถขนส่งตรง
ใช่ครับเพราะอย่างน้อยเราต้องขึ้นศาลแน่นอนถ้าเกิดมีคนตายเนี่ยจนจะผิดหรือถูกอ่ะ ขึ้นศาลก่อนแน่นอนโดนแจ้งแจ้งคดีก่อนแน่นอน ขับรถประมาทอะไรก็ว่าไป ยิ่งหลักฐานไม่มีด้วยซวยเลย
ข้อสำคัญคือต้องเบิ่งกล้อง